ดีครับเข้าสู่ช่องแดง ชาแนลนะครับลุงพลก็ได้มาแล้วนะครับเนาะ
ลุงพลมาถึงแล้ว
อื้อหือ
โอ้ยเนาะข่อยก็อยากเมื่อยเนาะ
หมาเห่าอีก
มาแล้วมาแล้วโอ้โหยายฮันนี่ยายฮันนี่จำได้นะคะ
นี่นะครับ FC
มาแล้วจ้า มาแล้ว
อืม นี่คือบรรยากาศนะครับ
บอกคำว่าจะได้นะคะอ๋อจ้า
อืม
นะคะมาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะ
อะไรแอน
ค่ะมาแล้วค่ะ
ถุงอะไรพลุงพลัง
อ๋อ ฝากลุงกับป้าค่ะ
อืมเห็นไหมอ่า
ป้าสวัสดีค่ะ
แม็กกี้เนี่ยเกินไปนะคะ
ป้ามี มีประกาศแก้วจากเชียงคาน
อือหือ
แก้วแล้วมีเอ่อ
ก็ป้าแตนก็มาแล้วนะคะ
อืมนะอาหารมื้อนี้เลย
โอ้ย สุดยอดเลย
อืม
อุ้ยนกคิดถึง
ป้าแตนก็มาแล้วนะคะ
ยินดีต้อนรับนะคะ
อืม
ยินดีต้อนรับป้าลุงนะคะกลับบ้านโดยความปลอดภัยนะคะ
อ่ามาถึงแล้วค่ะ มาถึงแล้วนะคะ
กลับบ้านด้วยความปลอดภัยแล้วนะคะ ทีมน้องใบบุญ
อืมกลับบ้านนะครับเนาะ
แจ๋วแจ๋วแจ๋วนะคะ
ถึงบ้านแล้วนะคะ
เดินกันสงบเสงี่ยมนะครับเนาะ
นี่ค่ะ โอ้โห
อื้อฮือ
ลงมาจากน่าจะรถจะเค็มนะทุกคน
ปลอดภัยแล้วใช่ไหม
อื้อฮือ
นึกว่าจะหนีจะไป
นี่โอ้
อ่าโอ้โห ช่างพงนี่หมดสภาพเลยค่ะทุกคน
ย่าหนิงลำหมอลำ
ช่างพงเป็นไงบ้าง
เหนื่อยนะครับเนาะ
ย่าหนิงรอลำ
ก
เป็นไงบ้าง
็
ให้กับ
อา
คะ
ให้อยู่ค่ะ
มันกดดันนิดนึง
นิดหน่อย
โอ้กดดันนิดนึง
ตื่นเต้น
เออ
จนพุงยุบเลย
อืม
เออ แล้วแล้วไอ้แล้วเสร็จแล้ว
พุงยุบเลย
แล้วกินข้าวไหม
วันนี้ยังพรุ่งนี้ไปอีกบ่
ยัง
กินข้าวอิ่ม
กินข้าวก็ไม่อร่อยเท่าไหร่
ไปอีกสองวัน
อืม
เพราะว่า
สามวันวันที่แปด
มันตื่นเต้นมันตื่นเต้น
อืม
ใช้ใช้เวลาเยอะไหม
บอลที่เห่านิกกี้อ่า
ทั้งวันเลย
ดีใจนะคะนิกกี้ดีใจที่เห็น
ทั้งวัน
ตื่นเต้นเพิ่นนั่น
นะทุกคน
เพิ่นซีเรียสเพิ่นบ่
อือ ๆ
วันนี้ย่าหนิง
ได้เติมแก๊ส
อ
รัน
ฮะ
ืม เหรอ
หลายรอบนะ
อื้อฮือ
ทั้งวัน
ค่ะคุณจันยาค่ะ
ได้เติมตอนเที่ยงกับตอน
คุณปอน
อืม
ออกมา
สวัสดี
เดี๋ยว
อ่าค่ะ
ฮะ
ป้าละจ้ะ
เฮ้ยเพิ่นออก
ค่ะสวัสดี
ไม่
หือ
เพิ่น
ค่ะ
ช่างพงตื่นเต้นไม่ได้เติม
แกลงมาจากศาลได้เก้าสิบ
ก็ไอ้ดิกกี้นะโอ
เติมแก๊สพึบพับพึบ้พับพึบ
สุด
ใช่ไหม
พับจนหายใจไม่ทัน
ยอดเลย
อืม ไม่ถ่ายไอ้คลิปไม่เป็นไรหรอกอืม
ไม่ได้เครียดนะลุงแต่เครียดไม่ได้เติมแก๊ส
มันเดือดนะคะ
นี่นะครับบรรยากาศการต้อนรับนะครับเนาะ
มาบอกว่าช่างพงไม่ได้เติมแก๊ส
มันอ๋อยเลย
อ
ลงมาก็อย่าง
เนาะ
า
ก็
นี้เลย
อืม
Thank you arrow
อยู่ในห้องทั้งวันเนาะ
อืม อืม
อยู่ในห้องแอร์ทั้งวัน
โอ
เนาะย่าย่าเห็นเต็
เราก็
้
มตาแล้วเนาะเมื่อวานเนาะมันไม่ได้
ไออะไรนะ
อืม
เครียด เครียดไม่ได้เติมแก๊สเฉย
อืม อืม อย่าเติมแก๊ส
พักไม่ได้
อืม
ขนาดปวดฉี่ยัง
อืม
อืม
อื้อฮือ
หน้าแกหน้าช่างพงนี่ซีดเลยทุกคน
เออ
เหมือนค่อยวันนี้แหละ
เติมแก๊สอ๋อเติมแก๊สเดี๋ยวอารมณ์ดีอ๋อ
ฮะ อืมไม่ได้
ๆไม่ไม่พรุ่งนี้
คนเยอะเนาะ
พรุ่งนี้แม่จะให้ลุงแวะเซเว่นซื้อแพมเพิร์ส
อืม อื้อฮือ
โอ
แพมเพิร์ส โอ้
้
เอาเอาขนาดนั้นเลยบอก
เลยเหรอ โอ
เจอไหมเจอไหม
ค่ะ สวัสดีค่ะย่า
ปวดก็ฉี่เลย
ง
สวัสดีพี่
นะคะ สวัสดี
ช่างพงผมว่าวิธีนี้เจ๋วนะ
งามทั้งกายทั้งใจแห่งกกอกขอบคุณ
แพมเพิร์สจบ
เดี๋ยวดิ
คุณกันนิ
ช่วงเช้า
เลยแล้วถ้า
กาค่
ช่วงเช้าก็ใส่
แต่ว่า
เจ็บนั้น
ะขอบคุณค่
ตัวหนึ่งช่วงช่วง
เฮ้ย
มัน
บ่ายก็ตัว
ะ
ลุงอยู่ไหน
หนึ่ง
มันจะดูออกตอน
อื้อฮือ
จอดเซเว่นเลยเด้อ
ที่
Thank
เดี๋ยวซื้อ
อืม
ข้อ
you
แพมเพิร์ส
ขึ้นมา
อื้อฮือ
ตอนคนเบง
มาก
Hello thank
ที่ใจเป็นบ่ลูกที่
เลยอะ
you
ใจเป็นบ่
บรรยากาศ
นี่นะครับ FC บรรยากาศนะครับ
ลองดูไหมพรุ่งนี้แพมเพิร์ส
What
น่าจะลอง
ช่วงเย็นนี้นะครับเนาะ
name
เออผมว่าลองดูนะแพมเพิร์ส
อืม
แม่มาต่อยใจให้เด้อ
ขอบคุณ
เดี๋ยวหนูสิเป็นผู้ใส่ให้ดอก
ค่ะกดหัวใจดอกไม้ขอบคุณนะคะคุณกันนิกาคะ
ให้นั่งโดนบ่
นี่นะครับ บรรยากาศ
โอ้โม
ถุงอะไรพะโล
อืม
โม
พลา
โล how are
อื้อฮื อ
ก็
you โมโล how are you
มาซื้อมาให้ ลูกๆ
อืม
มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
โอ้ซื้อหมูกระทะฝากลูก
ซื้อหมูกระทะมาให้ลูกๆ
อ๋อ หมูกระทะ
ซื้อบ้านมะนาวนี่เอง
ฝาก
เหรอเอามา
อืม
ของฝากนะคะ
มีนามีหมูกระทะ
มีเลยเดือนเจนกกันเลย
ตาเลย
โอ้บอก
หัวสะพานอ่ะ
โอ้นกมันทำเนาะ
อืม
เออ
อืม
ตา
อืม
ว่าแอร์ตัวใหญ่ด้วยเนาะแอร์โรงงานน่ะ
อืม
บรรยากาศยามแลงหน้าบ้านลุง
อืม
แอร์ใหญ่
อืม แต่ว่าวันนี้ไม่ค่ำเนาะ
อ้าวนี่จีเอ้ย
ไม่ ไม่ค่ำ
อืม
ลุงยังไม่ออกมานะคะ
ค่ะ
ก็ลุงก็เดินทางปลอดภัยไร้
นิ่งมันคิดถึงลุงแน่
อืมขอบคุณนะคะ 470 นะคะ
กังวลมาถึงบ้านแล้วนะคะ
อืม
ขอขอบคุณเข้ามาและกดไลค์ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ
มาแล้วมาแล้วนะคะ
กดไลค์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ
แล้วเพิ่นกินน้ำลูกเพิ่นไม่ได้กินลูกน้ำเขา
เออ
ลุงสวัสดีค่ะ
นี่นะครับ FC นะครับ
ลุงก็มาถึงบ้านปลอดภัยแล้วนะคะ
อะไรนั่นน่ะ
ก็มาให้กำลังใจกันนะครับ
เหนื่อยไหมเหนื่อยค่ะ
นี่นะครับ
อ๋อก็มารอดูลุงนะคะ
โล
เดี๋ยวให้
อืม
อย่าพักผ่อนได้แล้วค่ะ
ลุงพักผ่อนนะคะทุกคน
ซับสไครยู
เห็นหน้าก็ดีใจแล้ว
อืม
โอเคมอโรวีวิ
รู้ว่าเหนื่อย จ้าก็เข้าบ้านแล้วนะคะลุงก็เข้าไปพักก่อน
ซับ ส ไคยู ได้ยู
จ้า
ๆใจสองวันกับครึ่งหรือเปล่า
อีกสองวันนะคะ อีกสองวัน แล้วก็ไปอีกอีกสองวันนะคะโอ้คงจะเป็นยังไง ก็คงจะนี้อยู่นะคะ คุณกันนิกามากดให้ย่าหนิงทุกวันจ้า ขอบคุณคุณกันนิกาค่ะ
นี่นะครับบรรยากาศวันนี้นะครับเนาะ
หมาเห่าติดเหลืองมาสั่ง
ฮะ
โอ้แต่งตัว
โอ้โฮแย่เลยว่าแต่ตัวแบบอา
โอ้โหวันนี้แต่งตัวอย่างเท่
เท่มากอะครับวันนี้
ครับ
อือ
ใส่หมวกแขนสั้น
ไป
เอามา
ขาสั้นนะกางเกงโอ้โห
เออฮะ เป็นไง?
จ้าบ่ได้หายไปไหนหรอก
อยากรู้ว่ามายังไงต้องไปดูในคลิป
แย่มาก
ใช่
อ้าว แล้ว อ่า
ในคลิปแอน
ขี่รถไถมา
เดี๋ยวในคลิปแอนแฟมิลี่ก็มี
คุณอาคมเขาไม่มาด้วยเหรอ
ฮะ
อาคมอะ
ต้องฝาก
ขี่รถอีแต๊กนี่แหละมา
อาอาคมไหนครับ
ไอ้
ไม่รู้แกไปเที่ยวเชียงคานแต่ตอน
นิคม
อ๋อ
ตอนไปเที่ยวนะไป
นอนนู่นครับจนกว่า
โอ้โฮนอนนู่นเลยเหรอ?
ครับจนกว่าครบ
กดไลค์ให้แล้วค่ะจ้า
ไถมา
ฮะ
สี่วันครับ
เหรอ?
ครับผม
โอ้โฮ ตายแล้ว โอ้โฮ โอ้
คุณนิคม
นอนกันนู่นเลยล่ะ หลายคนสิ เออ ทั้งตูมตงตูมตาม
ครับ
อ๋อ พักผ่อนเนาะ
ก็เดินบ้างแหละสัก
ครับ
เออ พอได้อยู่นะที่นู่นน่ะ
พี่แดงแม่แม่ให้กำลังใจแกหน่อย
ยังไม่มีเวลาว่างเลยเนี่ย ไอ้ แล้วไอ้นี่มันยังไม่มาเหรอ ไอ้
ใช่ครับ
อะไรนะไอ้แมงทับพลู
เออแมงทับพลูไปกับ
มันไปนะ
ขี่
ใครครับ
มันไปนะ
รถบดนี่รับรองว่าโอ้ยถ้าถ้าเดิน
ไปกับใคร
ไปกับยายหอม
เข็นมา ปลาดารู้ไหม
ป้าจันหอมน่ะ
กว่าจะมาถึงกกอกนี้น่าจะเป็นค่ำนะ
เออ
เออ
คือ
เพราะว่ามันไกลอยู่
มันเห็นเปล่า มันไป
จากสี่แยกคน
ช่วง
แต่เช้าเลยนะ
บุญเพราะรถ
ช่วงเย็นๆผมไม่เห็นนะ
อ้าว แล้วช่วงเช้าอะ
ช่วงเช้าเห็นอยู่
เห็น
อ๋อแต่ตรง
ครับ
อ๋อ
ป่าช้าพอดีเลย
ไม่ยายจันหอมบอกไปไหนวะเนี่ย
แต่ว่ายายจันหอมก็ไม่เห็นทั้งวันนะเห็นแค่
ฮะ อะไรเคยรู้อะไร
ช่วงเดียวตอนก่อนออกมา
แล้วตอนเนี้ยนะ
ครับตอนออกมาก็เห็นแก
แล้วก็ไม่เห็นเลย อ้าว
ตั้งแต่เช้า ไม่รู้แกไป
มันกว้างขวางขนาดนั้นเลยเหรอ ไอ้หน้าศาลเนี่ย
ก็ไม่รู้แกไปไปไปเล่นไหนผมไม่รู้
เหรอ อ๋อ
อ่า
อะไรเนี่ย มันไปแต่เช้านะ
ก็เห็นอยู่ครับช่วงเช้าๆน่ะ
ไปช่วงเช้าเลยเออ
ช่วงเย็นๆมาไม่เห็น
ไม่เห็นเลย
ครับ
โอ้ เขาคงจะไป ไป ไปถ่ายที่อื่นหรือเปล่า ไปถ่ายทำที่อื่นน่ะไปทำคอนเทนต์
น่าจะใช่
อาจจะเป็นริมโขง อาจจะเป็นอะไรพวกนี้เนาะ
ครับ เพราะว่าเข้าไปในศาลใช้เวลานานครับ
อ๋อ
ก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะไปหาถ่ายริมโขงเล่น
เออ ใช่ไหม เพราะตรงนั้นมันก็เบื่อใช่ไหม ร้อน
ครับ ก็ไม่ร้อนครับ
อืมๆเหรอ
เพราะมันไม่มีแดดเลยวันนี้
ไม่มีแดดเลยวันเดี๋ยวนี้เนาะ
ครับผม
อะ
อันนี้คุณป้าก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่นะครับ
หลายอย่างหลายอันหลายแนว ข้าวกับข้าวกับข้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้วเพิ่นยังบ่มีแนวอยู่แนวกินกับข้าวกับน้ำเฮาก็เอาเด้อกับข้าวกับข้าวกับข้าว
เดี๋ยวเราจะไปดูกับข้าวกันนะครับเนาะ
มีหลายอย่างหลายอย่าง
นี่นะครับ FC
ก้อยเกงลาบข้าวต้มข้าวนมเอาเด้อครับเด้อหาไปได้ปลาทูเฮาปลาทูเฮากามีเพิ่นยังบ่ได้กับข้าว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 เลือกเบิ่งเลือกส้มเอา มีหลายอย่างหลายอันหลายแนวอยู่เด้อ
อื้อฮือ
ปลาทูเฮากามีปลาหมึกแห้งกามีหม้อหน่อไม้กามีหมกปลากามี
นี่นะครับ FC นะครับ
เออเรียกเบิ่งเลือกส้มเอา
เดี๋ยวแอดจะเข้าไปซื้ออาหารให้น้องเตี้ยก่อนนะครับเนาะว่า
สดทักเฮากามีหมากแตงโมลูกละสิบบาทสิบบาทสิบบาท
มีอะไรบ้างนะครับเนาะ อา
แตงโมแตงกวาเอาเด้อครับเด้อ
นี่นะครับ มีอะไรบ้างเนาะ นี่นะครับ นี่
สาม
สามไม้
อื้อมีหนังเค็มแล้ววันนี้
อา
ไม่ใช่มาส่งวันนี้
อา
งามนะทำเลย
เอาปลาทูด้วย
เวียดนามเวียดไม้เวียดโตได้หาหาหา
ไปอยู่บนรถ
เออมันขัดล่ะโจ๊ะเจอ
อืม อืม 2 เข่ง
เอาอะไรอีก
เอาหมดเลยมันจะได้เมื่อ
อืม
แมน
เนาะ
แมน
อายไปอีกจานหรอกนะ ฮะ
อันนี้มกอีหยังนี่
หมกปลา
ปลา
สองสี่หกแปด
กินหมกปลาเจอข้าวเหนียว
เก้าสิบร้อย
ฮะ
หือ
สิบ
นี่มกปลามันมันพุ่งบน
ปลายัง
อะไรคะปลาใหญ่
หมกปลา
เท่าไรนะ 110 เหรอ?
ร้อยสิบบาทค่ะ
อืม
เออ รู้แล้ว
มาค่ะ
โลกในจากบ้านค่ะ
สิบบาทค่ะ
สามสิบ
โอ้
อันนี้มันได้จากบ้าน
อันนี้มัดละสิบค่ะ
สามสามมัดสามสิบอันนี้สามสิบเป็น
จ้า
ว้าว
หกสิบ
จ้า
อืม
ตอนหนูสี่สิบ
เพิ่งทอนไปเมื่อกี้ต้องจ่ายคนนั้น
จ้าเป็นหก
อ๋ออ่ะ
ค่ะ
ทอนสี่เนาะ
ค่ะ
จ้าขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
นี่ครับ
เอ้ย
อุ้ยแบงค์ใหญ่จัง แบงค์ใหญ่จังเลย
ร้อยสิบบาท
ร้อยสิบบาท
ฮัลโหล
เหลือไหมเหลือไหมที่ว่าไม่เหลือ
What
เอาอันใบร้อยมาหน่อย
ก็เอาให้หมดแล้วไง
ไม่พอไง
นี่นะครับ FC นะครับวันนี้ก็มาดูกับข้าวกันนะฮะ
เมื่อกี้ไง ใบร้อยเมื่อกี้ที่เขาเอาให้ร้านก๋วยเตี๋ยวไง
โอ้เรา
อ่า
เอามา
ลืม
ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยช่องแดงชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ.